ตาฉ่ำบิดาเจ้าจำปีจะไปเผากอไผ่ป่า ก็ให้เจ้าจำปีเอาด้ายไปให้ แก่
แก
แก
เจ้า
เจ้าจำปีดีใจก็เลยเอาใต้
ก็เอา
เอาด้าย
ห่อ
ห่อผ้าไปให้
แป๊บนึงคนละหน้า ช้าๆลูกไม่ต้องอ่านเร็วช้าๆลูก แต่
แต่เจ้าจำปี
สออิ
สิไป
สิ
ตะโกะ
กะอันกะ
กะ
โอ
โอกะเอ
อ อ่าใช่ลูก เฝ้า
เฝ้าแต่ดู เฝ้าแต่ดู กะแต เขา
อ่ะขอเอาเขาไม่โท
เข้ากอไผ่
เข้า
ขา
ขา
ก็
หอเอ
หี
ปอไอ
ไป
ปออะ
ปะ
ปะ
ที่
ตอเอ
เตะ
เต
กอไผ่
ตอตอตอเต่าตอ
ตอตะไผ่
ไผ่
เข้า
เข้า
ไป
เอาเข้าเข้าตอไผ่
หา เข้าตอไผ่ก็
ก็ ตออำ
ตำเอาบิเอ่อเอ่อเจ้าจำปี
อ่าตำเอา ก็
เขาก็
จออำ
จำ
จำสออูสุไม่โท
สู้
สู้ กะ
กะ
ตอ
ตอ
อ
ตอ ตอแอะแตะ
กะ
ตอกะแตะ
กะตอกะแตะโอเคลูกต่อลูกไป
กะแตะ ไปหาบิดา
ต่อตาช่ำ
ตาช่ำดูขาดูดูเจ้าจำปีขาเปะปะเปะปะก็
ก็ ขออ
ขอ ดูขาของเจ้าจำปีดูดู ไป ก็ เขา
ขอเอาเขาไม่โทเข้า
เขาไม่โทรเข้าใจ
กอเอ
แก่
เก
แกเขา
ก็
เขา
อันนี้ก็ก่อน
ก็
เอา เอาเอา
เอา ใต้
ขออีขีไม่โท
ที่ใต
ที่ใต้้ กะ
กะ
ใบ
ใบ
สะ
สะเดา
ผอเอาเผา
เผา
ตออำ
ตำ
ตำ
ใส่ ขา
ขา
จะ
ให้
ให้ แต่เขาแต่
แต่กอเอเก
แกไม่ แกดุ
ดุ
เจ้าจำป
เจ้าจะปีโดนีดุแล้วอือ
อือ
ตอ
ตอตอไผ่
ตออำ
ตำ
ตำส้มตำ ตำอเอา
เอา ก็ สา
สา กอเอแกไม่เอกแก่
เอกแก่ใจ
ใจ
ตอตอไม่เอกต่อไป
ต่อ ต่อเลยต่อไปถ้า
ถ้าเขาเข้า
อ่ะถ้าถ้าเข้า
ถ้าเข้า ถ้ำ
ก็
ก็ให้ดูผา
ดู ผาเข้า
ถ้าเข้าป่าให้ดูไผ่
สิ
สิ
จออา
เจ้า จำ
เจ้าอีกเจ้าจำปี
เจ้าจำปี
ขอเอา
เขา
เขา ดอีอี
ด บิดาดุ เขา เขา
เขาก็
ก็
จออำ
จำได
จำได้
้ ถ้า
ต่อ
ต่อไป
ถ้า
ถ้า เขา เข้า เอ่อป่า
เข้าป่า ก็ไม่แต่คู
ก็
ก็
ก็เอา
เอา
ตา
ตา
ดู
เอา
เอา หู ใส่
เก่งมาก